กิจกรรมเด่นของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชในด้านที่ 2 ได้แก่ด้านการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญ ปลาหมอชุมพร 1 แบบแปลงเพศ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมในพื้นที่ภาคใต้ เนื่องจากเหมาะสมที่จะเลี้ยงในพื้นที่ภาคใต้ ที่ส่วนใหญ่เกษตรกรมีสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน โดยปลาหมอชุมพร 1 สามารถเลี้ยงได้หนาแน่น กินอาหารน้อย เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตไว ตอบรับอาหารลดต้นทุนได้ดี มีความคุ้มทุน ราคาจำหน่ายผลผลิตสูง และสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายเมนู มีเกษตรกรรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ปลาหมอจำนวน 2 แปลง ได้แก่แปลงใหญ่ปลาหมอจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในปีพุทธศักราช 2565 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช สามารถผลิตปลาหมอชุมพร 1 แปลงเพศได้จำนวน 235,000 ตัว และจำหน่ายในโครงการเงินทุนหมุนเวียนในการผลิตพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง และพันธุ์สัตว์น้ำอื่นๆ ได้ มูลค่า 152,650 บาท และยังมีงานเด่นของศูนย์ซึ่ง